สวัสดีค่ะ พี่ดาวนะคะ QDHouse ดูแลเรื่องงานสินเชื่อและนิติกรรมค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เราได้มีโอกาสดูแล และที่จะให้เราได้มีโอกาสดูแลไปในอนาคตด้วยนะคะ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง รวมทั้งกิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๋าทีป คิว ดี House Mate ฝ่ายปฏิบัติการซ่อมบำรุง ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง คิว ดี House แล้วจะพาเรามาเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์น Marketing Sale นะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนมีความสุขและร่ำรวยเงินทองค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อคอมเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรรมครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญ ทุกท่านขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับวสินทร์นะครับที่ปรึกษาการขายครับในโอกาสปีใหม่นี้นะครับขอให้เพื่อนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับโชคดีมีชัยซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยนะครับร่ำรวยเงินทองและใครที่กำลังเล็งบ้านอยู่นะครับก็ขอให้ได้บ้านที่เราชอบนะครับถ้ากู้แบงก์ก็ขอให้กู้แบงก์ผ่านง่ายๆผ่านฉลุยฉลุยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะแพ็คนะคะธุรการขายหน้าร้านค่ะขอให้ลูกค้า QDHouse ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะเมย์นะคะบัญชีสโตร์ค่ะขอให้ลูกค้ามีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ค่ะปุ้ยฝ่ายจัดซื้อนะคะขอให้ลูกค้าเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว QDHouse ค่ะ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะอาอยู่คลังสินค้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขออวยพรให้ลูกค้าของ QDHouse ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยปีไหนปีใหม่ปีนี้ขอให้นำพาสิ่งดีๆ มาสู่ลูกค้านะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะฝนนะคะ อยู่ฝ่ายแบบค่ะ
สวัสดีครับ ออมครับ วิศวกรฝ่ายแผนครับ
สวัสดีครับ ผมตั้นครับ อยู่วิศวกรฝ่ายปฏิบัติงานแผนครับ
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอให้ปีใหม่ปีนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จครับ การงานราบรื่นปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเยอะๆครับผม
สวัสดีค่ะ ป๊อกกี้นะคะ ฝ่ายบุคคลนะคะ QDHouse นะคะอ่าสวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ขอให้เป็นปีที่ใจดีสำหรับทุกคนนะคะ ขอให้เป็นปีที่เงินไหลกองทองไหลมานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่งาหัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะ อ่า ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอยครับ อยู่ฝ่ายบัญชีครับผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เตย graphic design ค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูไหมจาก QDHouse Made นะคะ ก็ส่วนของวันปีใหม่นะคะ ขอให้พี่ๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ส่วนของลูกค้านะคะ มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ตำแหน่งสถาปนิกค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ ตำแหน่ง Landscape ค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ โชคดีตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยอดครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ เป็น video editor นะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ มีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ แล้วก็ใครที่มีแผนเดินทางกลับบ้านนะครับ ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม Happy New Year ครับ
ครับผมแบงค์ video editor ครับผม ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มผู้จัดการ QDHouse Material Store นะครับปีปีนี้ขอให้ลูกค้าของ QDHouse นะครับมั่งคั่งมีความสุขนะครับร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัศดาภาหลวงสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ ตำแหน่งวิศวกรปฏิบัติงานภาคสนามค่ะ หรือ Site N นะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะสำหรับลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุข เงินทองไหลมาเทมา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็ในช่วงหยุดยาวของปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ แนน Marketing Sales ค่ะ ก็ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้เป็นปีที่ค้าขายมั่งคั่ง ปังๆเฮงๆไปเลยค่ะ แล้วก็เที่ยวปีใหม่นี้เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผม ผมเบิร์ดครับ เป็นโฟร์แมนของ ดี บิว นะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมอ่าก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีการงานที่ดี เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวในวันปีใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ไอซ์จาก อ่าฝ่ายดูแลสวนแล้วก็ landscape นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ รวยๆขึ้นไปทุกปีทุกปีเลยนะครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอมนะครับ ตำแหน่งโฟร์แมนนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชื่อออยนะคะ ตำแหน่งแม่บ้านค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจนครับ ฝ่าย store ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโอมครับ ฝ่าย store ครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอลครับ เจ้าหน้าที่ฝ่าย store ครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงครับผม
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนถูกหวยบ่อยๆครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออุ้ม ตำแหน่ง คิว ดี House Store ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อโกครับ เป็นพนักงาน ขับรถ คิว ดี House Store ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง คิว ดี House เท่านั้น คิว ดี House เท่านั้นอยากได้บ้านรถ